สนับสนุนโดย
Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ
นี่คือรถยนต์ All New Toyota Camry รุ่น เอช อี วี Premium Luxury นะครับ ถือว่าเป็น Generation ใหม่ของ Toyota Camry ที่เกิดมานานละ ตัวนี้ต้องถือว่าเป็น All New จริงๆ อีกอย่างหนึ่งที่สนับสนุน ความเป็น All New ก็คือ Camry ที่ออกมาเนี่ยมี สาม รุ่นย่อย แต่ทั้ง สาม รุ่นย่อยเนี่ยเป็นไฮบริดหมดนะครับ เป็น เอช อี วี แล้วก็เป็นไฮบริดแบบที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งถือว่าเป็นการปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งเดี๋ยวจะว่ากันต่อไปนะครับ การออกแบบตกแต่งภายในของ All New Toyota Camry คันนี้เนี่ยดูเรียบเรียบง่าย อุปกรณ์ต่างๆมองง่ายใช้งานง่าย แต่แฝงไว้ด้วยความหรูนิดๆ คือมีการใช้โทนสีดำเป็นหลัก แล้วก็แซมด้วยสีน้ำตาลเข้มหน่อยบางช่วงก็มีสีดำเงาแบบเรียกว่า piano black เข้ามาแซมด้วย ก็ขับให้ดูเด่นมากขึ้น เบาะนั่งเป็นหนังแท้ Smooth Leather สลับกับหนังสังเคราะห์ เบาะนั่งนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงมาก นอกจากจะปรับได้แปดทิศทางมีหน่วยความจำสองตำแหน่งแล้วอะไรแล้วเนี่ย ผมว่ามันนั่งได้พิงเต็มหลังนั่งเต็มก้น แล้วก็นั่งได้กระชับดิ บวกกับการวางตำแหน่งของเบาะนั่งเนี่ยแบบที่เรียกกันว่าจุดศูนย์ถ่วงต่ำหน่อยทำให้เวลาเข้าโค้งเร็วๆเนี่ยมันไม่รู้สึกโยนมาก เบาะนั่งด้านซ้ายกับเบาะนั่งคนขับเนี่ยปรับดุลหลังได้นะครับ ที่ผมชอบตรงเบาะนั่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีระบบ auto slide เวลาที่เราจะขึ้นรถลงรถพอมีระบบ auto slide แบบนี้ทำให้ขึ้นลงง่ายขึ้น ด้านบนนี่ก็มี panoramic sunroof พร้อมด้วยแผ่นทึบแสง ปรับปิดเปิดด้วยไฟฟ้าทั้งหมด รวมทั้งแผ่นทึบแสงด้วย แผงหน้าปัดอ่านง่ายสบายตาดูโดดเด่น เป็นจอขนาด สิบ สองจุดสาม นิ้ว และจอตรงกลางนี่ก็เป็น สิบสองจุดสาม นิ้ว ระบบปรับอากาศแยก สาม โซน ซ้ายขวาและก็ด้านหลัง เลือกปรับกันเอาตามความชอบของคนที่นั่งในตำแหน่งต่างๆ พวงมาลัยผมถือว่าเป็นพวงมาลัยที่จับได้กระชับมากนะครับ มีร่องพักนิ้วหุ้มด้วยหนัง ด้านหลังพวงมาลัยก็มี Paddle Shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์ เรื่องของระบบเครื่องเสียงภายใน คันนี้นี่ เจ บี แอล ลำโพง เก้า ตัวครับ แล้วก็ที่กระจกหลังนั่นก็ยังมีม่านบังแดดปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้าติดตั้งมาให้ เบาะตอนหลังนั่งสบายครับ มีพื้นที่ทั้งพื้นที่เหนือศีรษะ พื้นที่เท้ากว้างขวางเหลือเฟือ มี Wireless Charger ช่องเสียบ Type C มีช่องวางของวางแก้วน้ำครบถ้วนตรง หน้าปัดหน้าเนี่ยนะครับ นอกจากจะอ่านง่ายสบายตาแล้วเวลาขับเร็วๆเนี่ยเพื่อจะดูว่าตำแหน่งเกียร์อยู่ตรงไหนความเร็วเท่าไหร่ยังมี Head Up Display ติดตั้งมาให้ด้วยพร้อมสรรพ ส่วนข้อมูลทางเทคนิค All New Toyota Camry เอช อี วี Premium Luxury นั้นเนี่ยใช้เครื่องยนต์รหัส เอ สอง ห้า เอ เอฟ เอ็กซ์ เอส เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบแถวเรียง เพลาเล้าลิ้นคู่เหนือฝาสูบ สี่ วาล์วต่อสูบ ก็คือเป็นเครื่อง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วพร้อมด้วยระบบ Dual วี วี ที ไอ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของ Toyota เขา ความกว้างกระบอกสูบ แปดสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ระยะชัก หนึ่งร้อยสามจุดสี่ มิลลิเมตร ความจุจริงๆก็ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี แรงอัดในกระบอกสูบ สิบสี่ ต่อหนึ่ง เฉพาะเครื่องยนต์เบนซินบล็อกนี้เนี่ยให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้าเมื่อทำงานที่ หกพัน รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด สองร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตร เมื่อทำงาน สามพันหกร้อย ถึง ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที รองรับน้ำมันเบนซิน อี ยี่สิบ นะครับ ส่วนในระบบไฟฟ้านั้นเป็นมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร หกร้อย โวลต์ สองร้อยแปด นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนขนาด สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหก โวลต์ มี หกสิบแปด เซลล์ สี่ แอมป์ชั่วโมงนะครับ ก็คือ สี่ แอมป์แปดชั่วโมง ขับเคลื่อนผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ระบบขับเคลื่อนนั้นเนี่ยมีด้วยกันอยู่ถึง สี่ โหมดด้วยกัน ก็คือ อี วี ขับเคลื่อนในระบบไฟฟ้าล้วนๆ ระบบ Eco ประหยัดหน่อย ระบบ Normal แล้วก็ Sport ครับนะครับ ก็สามารถปรับเลือกระบบขับเคลื่อนได้ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut พร้อมด้วยเหล็กกันโคลงนะครับ ช่วงล่างด้านหลังเป็นอิสระปีกนกคู่ พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ช่วงล่างแบบนี้นะครับ เป็นช่วงล่างที่ดูแลรักษาง่าย ทนทาน สิ่งสำคัญก็คือช่วงล่างแบบนี้มันทำให้ ตัวรถเนี่ยมีความนุ่มนวล แต่ว่าไม่ได้นุ่มจนกระทั่งโยนยวบยาบนะครับ เขาก็ทำให้มันสัมพันธ์กับความสูงของตัวรถ เบาะนั่งที่ล็อกตัวได้อยู่และพวงมาลัยคมๆแบบเนี้ย ช่วงล่างพอมารวมกับพวกนี้มันทำให้กลายเป็นรถที่ขับสนุกออกอารมณ์สปอร์ตหน่อยๆ กดปื๊ดไปเข้าโค้งนิ่งๆไปตามทิศทางที่เราบังคับพวงมาลัยไปเลยนะครับ เรียกว่าพวงมาลัยขยับไปตรงไหน ล้อไปตรงนั้น ถือว่าเป็นช่วงล่างที่ปรับมาได้ ลงตัวมากครับ ส่วนสัดส่วนตัวรถอย่างที่ผมบอกครับ รถคันนี้เนี่ยไม่ใช่รถเล็กๆ เพราะฉะนั้นมองพื้นที่ภายในห้องโดยสารเห็นกว้างขวางนั่งสบายเนี่ยเพราะว่ารถคันนี้ยาวทั้งคัน สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนสูง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ ห้าสิบ ลิตรครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเฉพาะของ ตัวรถยนต์ All New Toyota Camry เอช อี วี Premium Luxury คันนี้ ส่วนระบบช่วยอื่นๆนั้นแน่นอนครับ รถสมัยนี้ครบถ้วน ระบบเตือนเมื่อจะออกจากเลน ระบบช่วยดึงกลับระบบเบรกที่มีทั้ง เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ เข้ามาช่วยระบบช่วยการทรงตัว วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับ แล้วก็ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันทุกอย่างถูกบรรจุมาครบถ้วนทีเดียว ถือว่าเป็นรถที่มีระบบช่วยคนขับทำให้ขับได้ง่ายขึ้น ถูกใส่มา แบบครบๆ มาว่ากันถึงเรื่องของการขับครับ จะเห็นได้ชัดว่าเรื่องของการเก็บเสียงนั้นดีมากทีเดียว อาจจะเป็นด้วยกระจกหน้านะครับ เป็นกระจกที่ช่วยป้องกันเสียงได้ดี แล้วก็มีความลาดเอียงทำให้เกิดค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือว่าค่า ซี ดี นะต่ำ เสียงลมจึงไม่มีเข้ามาปะทะให้กวนใจในเวลาที่ขับขี่ แล้วก็อัตราเร่งดีทีเดียวครับ สนองตอบได้ดีทันอกทันใจ ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกดีทีเดียว แล้วก็ระบบอำนวยความสะดวกสบายต่างๆ ถูกใส่มา ครบถ้วนกระบวนความครับ All New Toyota Camry นั้น รุ่นนี้ถือว่าเป็น All New แท้ๆ แล้วก็มี สาม รุ่นย่อยด้วยกันครับ ตัวนี้คือตัวท็อป เอช อี วี Premium Luxury ราคาก็ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นรองลงมาก็จะเป็นรุ่น เอช อี วี Premium หนึ่งล้านหกแสนกว่าบาท แล้วก็รุ่นล่างสุดเป็น เอช อี วี Smart หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาท พูดง่ายๆ ถูกลงไปจากรุ่นตัวเนี้ย สามแสนกว่าบาท ลองดูครับ สาม รุ่นย่อยคุณถูกใจรุ่นไหนเครื่องยนต์เดียวกัน ระบบไฮบริดเหมือนกันต่างกันที่เรื่องของอุปกรณ์ออปชั่นต่างๆ เลือกเอาลองขับดูกำลังเงินของเราแล้วตัดสินใจเลยครับ